เราไม่ได้ ไลฟ์ stream สดมานานแล้วเนาะเลยพามาดูธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมในโชว์ในโซนสายสองสายสามเนี่ยนะครับ กับบรรยากาศในช่วงบ่าย สามโมงกับ ท้องฟ้าสีคราม อ่าสวยๆในช่วงนี้เนาะ นี่เราก็มี น้องหมามาเป็นเพื่อนเดินชมธรรมชาติไปด้วยกันเนาะ สำหรับที่ท่านที่เคย ดูเคย เห็นบรรยากาศนี้ก็คงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะของช่วงสายสองสายสามพาท่านดู การพัฒนา ธรรมชาติที่ยังพอมีให้เราเห็นอยู่ถึงต้นไม้ ในภายภาคหน้าก็จะลด ความเขียวขจีลงไปได้ต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาในเชิงพื้นที่เนาะ ก็เลย เก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมไปด้วยกันให้เห็นถึง เมืองในโซน ช่วงสายสองสายสามนี่แหละครับ ดูยังมีดงปลือให้เราเห็นแล้วก็ มีการทำเกษตรอยู่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติในเมืองกรุง ที่ยังพอมีพื้นที่สีเขียวต่อไปในภายภาคหน้าก็จะ เป็นสิ่งก่อสร้างอำนวยความสะดวกในด้านนู้นก็จะกำลังขึ้นของหมู่บ้านเนาะอีกฝากถนนหนึ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็เลย เอาบรรยากาศในช่วงบ่ายๆมาให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะ ปกติเราก็เคย ไลฟ์สดอยู่แต่ว่าช่วงหลัง เราไม่ค่อยได้มาก็ ถือโอกาส มา พาทุกท่านมาชมธรรมชาติในช่วงนี้เนาะ นี่แหละครับธรรมชาติในยามบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ ไปเก็บมาฝากทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วก็พาทุกท่านไปชมถนน ที่ก่อสร้าง ไปละส่วนหนึ่ง ดูความงดงามในภายภาคหน้าแล้วการ สัญจรสะดวกสบายเนาะ ในภายภาคหน้า ทางที่เห็นนู่นเป็นปั้นจันอยู่ก็เป็นการทำถนนเข้าหมู่บ้านความเจริญก็จะมาเรื่อยๆแล้วครับความเจริญ ต่างๆของในโซนนี้ ก็ถือว่าถนนนี้ ก้าวหน้าไปมากเลยทีเดียวใครที่สัญจร มาจากกาญจนาช่วงสายสองสายสามนี่ก็ ถนนก็จะ ไปมาสะดวกนู่นทางทางด้านนู้นก็เป็นถนนที่มาจากสายสอง ทางทางด้านนี้ก็ มาจากสายสามเนาะ ก็ถือว่า เป็นความเจริญที่เราจะได้เห็นในภายภาคหน้าแล้วก็อีกไม่นานถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นหลัก ในการสัญจรในการ ใครจะมาสายสี่สายห้าไปพุทธมณฑลไปกาญจนบุรีราชบุรีหรือว่าไปทางสายใต้ก็จะเป็นเส้นทางหนึ่ง เป็น สาสามารถ อำนวยความสะดวกในการเดินทางแล้วก็ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศในช่วงบ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าโชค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  นี่ก็เป็นถนนที่ มองเริ่มสุดสายตาแล้วก็ถือว่า เห็นถึง การเจริญก้าวหน้าทางคมนาคมในโซนนี้นะครับในด้านนี้ก็เป็นยังพอ หลงเหลือให้เราเห็นธรรมชาติทางการเกษตรเขียวขจีอยู่ก็เลย เก็บมาฝากทุกท่านให้เห็นในช่วงบ่ายๆชมไปพร้อมๆกันสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบธรรมชาติสีเขียวนะครับ นี่แหละครับธรรมชาติแบบนี้เรา ไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ชมความ งาม ความเขียวขจีของต้นไม้แล้วก็ ความ เป็นธรรมชาติที่อยู่ในป่าปูนอีก จุดจุดหนึ่งนะครับแต่ในภายภาคหน้า ก็จะมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นตามมามากมายก็รอดูต่อไป ตอนที่นี้ยังเหลือธรรมชาติแบบนี้อยู่ก็เลย เก็บมาฝากทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับธรรมชาติ ในยามบ่ายๆนะครับ นี่แหละครับธรรมชาติ แบบนี้ในป่าปูนแบบนี้ก็ ยังพอมีหลงเหลืออยู่ ฝากทุกท่านนี่แหละครับ เราเห็นเมืองเห็นความเจริญ ต่างๆเกิดขึ้นก็ เป็นความเจริญที่เราต้องอยู่กับ การพัฒนา ต่อต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่แห่งการพัฒนาและเป็นพื้นที่การขยายตัวทางเศรษฐกิจเนาะ นี่แหละครับก็เลยเก็บมาฝากทุกท่านให้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ กับการ stream สดทางช่อง YouTube Homdin Channel เนาะ หลังจากที่เราไม่ได้ stream สดมานานแล้วก็ถือโอกาสวันนี้มา stream สด ไป พร้อมๆกันไปชมชมพร้อมๆกันก็ถือว่าเราได้ชมความ งดงามของธรรมชาติ ในป่าปูนแล้วก็พาทุกท่านไปชมถนน หนทางที่ก่อสร้าง ช่วงระหว่างสายสองสายสามไปแล้วเมื่อกี้นี่นะก็คงจะเห็น ถึง การ เจริญของถนนหนทางคมนาคมของในโซนนี้เนาะ นะครับบรรยากาศ ในช่วงนี้ก็ อีกไม่นานฟ้าฝนก็คงจะตกลงมาช่วงนี้ เป็นเข้าฤดูฝนแล้วเนาะก็ฝนก็ต้องตกธรรมดาก็ถือว่าโชคดีหน่อย สำหรับต้นไม้ได้รับความ ได้น้ำได้ความเย็นได้ความชุ่มฉ่ำ จากสายฝนนะครับนี่แหละครับก็เลย อยากเก็บบรรยากาศแบบนี้มาฝากทุกท่านนะครับให้ทุกท่านได้ชม ธรรมชาติไป ด้วยกัน ข้างเป็นดงปรือที่รอการพัฒนาถ้าถนน ช่วงนี้เสร็จก็คงจะ มีการถมพื้นที่ก็พัฒนาต่อไปเนาะ นี่แหละครับนี่แหละเป็นเมืองที่เราต้อง อยู่กับการพัฒนา แล้วก็เรียนรู้ อยู่กับการเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่พื้นที่สมัยใหม่ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์ จะอยู่ได้ก็ต้องปรับตัวนะครับ ปรับตัวปรับตัวเพราะตั้งแต่โควิดมาก็มีการ เปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มากมายในสังคมโลกนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะประเทศของเรา สังคมนี้สังคมโลกเลยแหละ การ ติดต่อสื่อสารหรือว่าการไปมาหาสู่ หรือว่าการทำธุรกิจ ก็จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็การ ทำธุรกิจ ก็ ลดคนใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนา ก็ถือว่าเป็น วิถีแห่งนวัตกรรม อินโนเวชัน ในยุคสมัยใหม่ที่ เข้ามาแทนมนุษย์ นะครับ นี่เราก็ถือว่าเป็นการต้องปรับตัว ช่วงนี้เราอยู่กับธรรมชาติอยู่ก็เป็น สิ่งที่เราควรจะภูมิใจแล้วก็ โชคดีที่เรายังมีธรรมชาติให้เห็นกับบรรยากาศที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับ ธรรมชาติในป่าปูนที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ทุกท่านที่ชื่นชอบ ในเชิงเกษตรก็คงเห็นแล้วก็คงจะได้ชื่นใจไปด้วยกันเลยเก็บมาฝากในยามบ่ายๆแล้วก็เสียง ตัดหญ้าอยู่นี่ก็อาจจะเสียงดังหน่อยแล้วก็ธรรมชาติของฟ้าสีครามเหมือนฟ้าฝนเย็นนี้ก็คงไม่พลาดก็คงจะตกลงมา ให้เราได้เย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราพาทุกท่านไปชมถนนตัดใหม่ก็เส้นก็คงจะเปิดใช้อีกอีกไม่นาน ก็คงจะได้ใช้สัญจรสะดวก ก็ถือเป็นอีกเส้นหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ผ่านว่าเป็นระยะเป็นระยะว่าถนนมีการ พัฒนาไปถึงไหนแล้วมีการเจริญการเชื่อมต่อไปถึงไหนแล้วก็การที่เราเดินผ่านมาทางเนี้ย เดินขับรถผ่านมาทางนี้ก็สามารถติดต่อมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวได้คล่องได้สะดวกเนาะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านให้ชมไปพร้อมๆกันในยามบ่ายๆ จะเย็นแล้วแหละ ก็ เก็บมาฝากกับท้องฟ้าสีครามแล้วก็ธรรมชาติดงปรือที่ดงปรือดงหญ้านี่แหละครับ ก็ทางนู้นก็เป็นเสียงปั้นจั่นกำลังตอกเสาเข็มทำหมู่บ้านนี่แหละครับความเจริญลุกเข้ามา ทุกทีนะครับก็ ก็ต้องดูต่อไปว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ สร้างความเจริญทางวัตถุ แล้วก็ทางการค้าหรือว่าทางที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยก็จะมีหมู่บ้านเกิดขึ้น มากมายตามมาต้องรอดูต่อไปนะครับ เพราะว่าถนนก็ ฟากแต่ละฟากก็ข้างละสี่เลนสามเลนก็หกเลนถึงแปดเลนนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าความเจริญ ในภายภาคหน้าก็เจริญ นอกจากเจริญทางถนนแล้วที่อยู่อาศัย การค้าขายเส้นนี้ก็จะสะดวกสำหรับใครที่เดิน สัญจรผ่านมานะครับช่วงมาจาก ถนนจรัญก็วิ่งตรงมาได้เลยจากสามแยกไฟฉายก็นี่มาทางสนามหลวงสองได้เลยก็ถือว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่สามารถแก้ ปัญหาจราจรหรือว่าให้คนเข้าไปในเขตเมืองได้สะดวก ไปโรงพยาบาลศิริราชหรือว่าไป โรงโรงเรียนส่งลูกหลานไปเรียนก็ใช้เส้นนี้ก็สะดวกก็ถือว่าเป็นเส้นหนึ่งที่สามารถที่จะแก้ปัญหา รถติดในโซนฝั่งธน ทวี วัฒนาบางแคได้ ดีระดับหนึ่งนะครับต้องรอดูต่อไปรอรอดูต่อไปว่าความงดงามของถนนที่เราจะพาทุกท่านชมอยู่เนี่ยถนนเส้นช่วงสายสองสายสามที่กำลังทำอยู่นี่จะเปิดใช้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนาะตอนนี้ก็รอความเรียบร้อยดูทำฟุตบาท นี่ครับก็เลยพาท่านแวะชม ดูก่อนว่า ใครที่มาเส้นนี้ก็คงจะได้เห็นความงามต่อไปเนาะ นี่ก็มีการ ทำถนนสวยงามมากในช่วงยามเห็นในยามเย็นทางนู้นก็เป็นที่กลับรถที่ อ่าให้รถกลับ ไปที่สายสองแต่ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่แต่ว่าก็เทพื้นติดต่อกันแล้วแหละเทพื้น จบกันแล้วแต่ว่ายัง อ่ายังไม่เปิดใช้เป็นทางการเพราะรอฟุตบาท รถฟากนู้นก็ไปทางสาย สายสามนู่นเนาะก็ถือว่า ความเจริญ ก็จะสะดวกสบาย ตามมาเนาะโชคเป็นไงโชคมาเป็นเพื่อนเหรอ กลับไปแล้วเราเนี่ย มากลับไปแล้ว แล้วครับบรรยากาศในช่วง บ่ายสามกว่าๆกับท้องฟ้าสีครามแล้วก็ ผ้าธมธรรมชาติในป่าปูนแล้วก็ถนนระหว่างช่วงช่วงสายสองสายสามเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel หรือที่ให้การติดตาม มาโดยตลอดนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจ เป็นช่องแบบสบายๆไม่ซีเรียสนะครับเป็น อ่า ช่องที่เรา อยู่แบบ เรียบง่ายไม่คาดหวังในเชิง ปริมาณใน เงินตราแต่เราก็ สร้างสรรค์ข้อมูลข่าวสารแต่ละจุดแต่ละที่มาแลกเปลี่ยน มาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่ก็ครับก็ธรรมชาติในยาม บ่ายๆนี้แหละครับ ถนนช่วงนี้ก็ เริ่ม มองเห็นการทะลุกันหมดแล้วเพราะว่ามีการเชื่อมต่อทางที่เราเห็น เห็นอยู่ด้านโน้นก็เป็นช่วงสายสายสองที่รถกลับที่ใช้ประจำอยู่แต่ก็ยังไม่เปิดใช้มาถึง ระหว่างช่วงสายสามเนาะ นั่นก็เป็นปั้นจันกำลังตอกทำหมู่หมู่บ้าน เรียงรายสวยครับ ทางนู้นก็เป็นช่วงสายสาม ครับอีกไม่นานนะครับ สี่ห้า เดือนนี่แหละครับก็คงจะได้ใช้เส้นนี้แล้วนะครับก็เลย อยากเก็บมาฝากทุกท่านนะครับในยามบ่ายๆเนี้ย ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับ ไลฟ์สดขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตาม ไลฟ์สดของเราในขณะนี้อยู่ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมอยู่หากมีอะไรผิดพลาดหรือประการใดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเรานานๆทีได้มา stream สดมีช่วงเวลาว่างมาให้ทุกท่านได้ชมธรรมชาติในช่วง สายสองสายสามเนาะก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ คุณปูนสวัสดีครับ